สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แลนแลนพาเที่ยวพาเพื่อนๆมาอยู่ที่เดอะมอลล์โคราชนะคะ วันนี้เรามางานประกวดบอนสีค่ะ วันนี้เราเดินทางมาถึงเนี่ยวันนี้เป็นวันวันที่สามนะคะสามกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปข้างในนะคะ ไปเก็บภาพบรรยากาศของวันที่สามค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นงานวันแรกค่ะ งานจะมีสามวันนะคะ คือสาม สี่ ห้าค่ะ แต่วันนี้เราเดินทางมาวันที่สามค่ะ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันประกวดค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะว่า ในงานบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ ตรงนี้ค่ะ พอเราเดินเข้ามาในงานนะคะ เราก็จะเจอโชว์เก้าชั้น ตั้งเรียงรายอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้านำออกมาวางจำหน่ายนะคะ โชว์เก้าชั้น และส่วนด้านนี้ก็จะมีโชว์เก้าชั้น ไซส์เล็กๆวางจำหน่ายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เขาชื่ออะไรเนาะ ไม่รู้จักชื่อเขาค่ะ ด้านนี้ จะเป็นช่อเล็กค่ะ ช่อเล็กราคาสองร้อยบาทโอ้โห บุษราคัมตรงนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมค่ะ สวยจังเลย บุษราคัมสวยมากเลยค่ะ นี่ดู โห สุดยอดเลย อันนี้บุษราคัมพริ้ง หกพันบาท หกพันบาทค่ะตรงนี้ และส่วนต้นนี้ค่ะ ห้าพันบาทค่ะ สวัสดีค่ะโห บุษราคัม
เอออยู่ซอยวชิระครับ
นี่แม่พันธุ์นะคะ อ๋อ
ปากช่องอยู่อยู่ไม่ใช่อยู่ฝั่งอยู่อยู่ฝั่งซอยวชิระครับกลางดงครับ
ค่ะ มาจากที่ไหนคะเนี่ย อ๋อ มาจากมาจากเขาใหญ่ใช่ไหมคะ
เอ่อฟาโชคชัยสองครับ
อ๋อ
เข้าไป
โอ้โห สวยมากเลยต้นนี้
แต่ว่าฟาโชคชัยอยู่ริมถนน
โอ้สุดยอดเลย
เนินก่อนครับเนินก่อนที่ฟาโชคชัยเลี้ยวซ้ายเข้าไป
เลขศูนย์ห้าตัวค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ราคาค่ะ เลข เลขศูนย์ห้าตัวค่ะ เพื่อนค่ะดู โอ้โห สวยจริงๆเลย สวยไร้ที่ติเลย อือหือ พรุ่งนี้ ดูค่ะ ดู ดูต้นนี้ค่ะ ดูต้นนี้ ดูต้นนี้ ถ้าท่านใดสนใจค่ะ นี่ค่ะ สวนเตี่ยเสน่ห์ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมค่ะ สวยมากสวยมาก โอ้โห แต่ละต้น แต่ละต้น ดูค่ะ
ต้นต้นที่แต่ที่สั่งที่งานระยองปีที่แล้ว คือเขาไม่ได้ขาย น้องชายไม่ยอมขาย
ส่วนด้านนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นอ่า โป๊ยเซียนค่ะ โป๊ยเซียนดอกใหญ่ๆ ช่อใหญ่ๆค่ะเนี่ย โป๊ยเซียนอย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยจ้ะ ร้อยเดียว
เอาจริงเหรอ กระถางใหญ่ๆอย่างนี้นะ
ครับผมบางต้นเอาไปเปลี่ยน
ดอกช่อใหญ่ๆเลย
บางต้นเอาไปเปลี่ยนไซส์สิบสองนิ้วได้แล้วนะ
อ๋อ ดูที่ดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ
อย่างอย่างพวกนี้เปลี่ยนได้เลย
ราคาหนึ่งร้อยบาท นี่นะเท่ากันหมดเลยนะคะ
ใช่อันนี้ไปเปลี่ยนสิบสองนิ้วครับผม
เท่ากันหมดเลย
เข้ากันหมดเลย
โอ้ยต้นนี้ชื่อปานเทพนะคะ
ใช่ครับที่ปานเทพ
อ๋อ โอเคค่ะ นี่มาจากสวนมาจากที่ไหนคะ
เอออยู่ตรงซอยสามยอดจ้ะ
ซอยสามยอด
ใช่ที่โคราชนี่แหละใช่ครับครับผม
ก็คืออยู่โคราชนี่นะคะอ๋อเจ้าถิ่นค่ะ เจ้าถิ่น
<laughs>
แต่ละแลนมาไกลหน่อยค่ะ มาไกลหน่อย ดูสิคะ โป๊ยเซียนกระถางใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆค่ะ
จ้ะ
ราคาหนึ่งร้อยบาท เอ่อ งานยังมีสามสี่ห้าเนาะ
ใช่ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
สามสี่ห้าค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ โอ้ ท่านใดอยู่ใกล้
แวะมาได้เลย
จะพยายามลงคลิปให้ทัน ไม่ถ้าเกิด
<laughs>
เอฟ ซี ทางบ้านมาไม่ทันงานนี้ ปกติวางวางจำหน่ายที่ไหนคะ
เออปกติผมมีจำหน่ายที่เซฟวัน
เซฟวันตลาดเซฟวันนี่เปิดเปิดวันไหนมั้งคะ
อ่า ตลาดเซฟวัน เออศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นช่วงเย็น
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
ตั้งแต่ห้าโมงจนถึงประมาณห้าทุ่ม
อ๋อ อ๋อ ตลาดเซฟวันนี่นะคะ
จ้ะ ใช่ครับ
อ๋อ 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 โอเคโอเค
แล้วก็จะมีตอนวันศุกร์ตอนเช้า
ค่ะ
ก็จะที่ศาลากลางครับ
วันศุกร์ตอนเช้านะคะก็จะมีตลาดต้นไม้ที่ศาลากลางนะคะ
ใช่ศาลากลางจังหวัด ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
จ้ะ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ถ้าท่านใดมาที่งานนี้ไม่ทันนะคะ ก็สามารถตามไปอุดหนุนได้นะคะ ที่ตลาดเซฟวันค่ะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ใช่ครับ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์มีวางจำหน่ายที่ตลาดเซฟวันค่ะ แล้วก็วันศุกร์เหรอ
วันศุกร์เช้า
วันศุกร์เช้า
ครับตั้งแต่เก้าโมงเอ้ยตั้งแต่ประมาณหกโมงจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้า
อืม โอเคค่ะ อยู่ใกล้ที่ไหนตามไปอุดหนุนที่นั่นค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ครับ ครับผมยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะ บุษราคัม เสน่ห์จันทร์บุษราคัม เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สวยๆแต่ละต้นนะ แต่ละต้นนะไซแม่พันธุ์สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะดู อันนี้ อันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ส่วนนี้ก็คือจันทร์บุษราคัมค่ะ หูช้างด่างเหลืองค่ะ โห ไม้ ไม้สวยๆ ไม้ตัวเด็ดๆ นี่อะไรเนาะ อุ้ยดูต้นนี้สิ ดูต้นนี้ค่ะ สุดยอด สุดยอด ไม้ อือหือ อืม แต่ละต้น ต้นนี้ ต้นนี้ราคาสองแสนบาทค่ะ สองแสน นี่ก็สองแสนค่ะ ต้นนี้ไม่มีป้ายราคา นี่ก็ไซส์แม่เหมือนกัน ไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยค่ะ ดูค่ะ โห วันนี้บุษราคัมมาอวดโฉมค่ะ แต่ละต้นบอกเลยนะว่าสุดยอดเลย
ยืนยืนเปรียบเทียบว่ากับคนอ่าว่าต้นเขาใหญ่มากค่ะ
อ๋อนี่นะคะ ต้นเขาใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่อย่างนี้เลยค่ะ
สวนอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
สวนปากช่องค่ะ
อ๋ออยู่ปากช่องนะคะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ วันนี้นำไม้ออกมาโชว์ มาเปิดบูธที่งานนะคะ
เออ ใช่ค่ะ
เดอะมอลล์โคราชค่ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะสวนค่ะ สวนเจ้าสวยค่ะ เนี่ย เสน่ห์จันทร์บุษราคัมอยู่ปากช่องนะคะ อือหือ บุษราคัมภาคอีสานสวยมากๆเลยค่ะ มาดูกัน
เขาชนะการประกวดค่ะ
ชนะการประกวดมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่เขาได้รางวัลมานู่นนะคะสวนเตียเยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อ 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 นั่นสวนเดียวกันหมดเลยเหรอคะ
ส่วนเดียวกันตั้งแต่เนี่ยค่ะยาวมานี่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 ค่ะค่ะ
อ๋อจริงเหรอยาวไปนู่นเลยนะ โอ้ยสุดยอดเลย โอ้ แล้วก็จะมีร้านบอนด้วยนะคะ ร้านบอนมาวางจำหน่ายค่ะ นี่ บอนสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านนี้มาจากสวนไหนคะเนี่ย สวนอยู่ที่ไหนคะ
ระยองครับ
อยู่ระยองเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ อุ้ยมาไกลเหมือนกันนะ มาไกลเหมือนกันนะคะ ระยอง พรุ่งนี้ก็คือนำไม้มาประกวดไหมคะ
อ่ามีครับ
มีไม้มาประกวดด้วยนะคะ
ครับผม
อ๋อ พรุ่งนี้นำไม้เข้าร่วมประกวดกี่ต้นคะ
อ่าสามต้นครับ
สามต้นนะคะ อ๋อ โอเค โอเค ร้านนี้มาจากระยองค่ะ ปกติเนี่ยนำบอนไปวางจำหน่ายที่ไหนคะ
อ่าที่ระยองเลยครับที่สวนเลย
ที่ที่ตลาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เข้าไปที่สวนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ภาพบรรยากาศความงาม ร้านนี้ก็จะมีเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นบอนไซค่ะ
นะครับ อันนี้จะเป็นโซนบอนบอนบอนไซนะครับ นี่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 เลมอน
นี่นี่นี่แวะหน่อยแวะหน่อยแวะบ้านนี้หน่อย
ร้านนี้ก็จะมีบอนมาวางจำหน่ายค่ะ นางรักสดนี้เราเปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะเนี่ย
นาราโศกเหรอคะสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาท เพื่อนๆค่ะบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าร้านนี้เราเจอประจำเลยค่ะ ถ้างานนี้เราไม่ต้อง <laughs> เราไม่ต้องเช็คราคาหรอก เดี๋ยวเพราะว่าเราไปเจอบ่อยมากเลย ไปสุพรรณก็เจอไปสิงห์บุรีก็เจอนะ วันนี้นำไม้มาจำหน่ายถึงโคราชเลยนะคะ อันนี้ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย เพชรประกายดาว และแล้วเพชรประกายดาวอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่อะไรคะ
เพชรประกายดาวเปิดไว้ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาท โอ้ ราคา drop ลงมาเยอะเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ท่าบางแก้วเหรอ
ใช่ค่ะ
แผงเหรอคะทำไมสวยอย่างนี้
น่าจะแผงค่ะต้นเนี้ย
ต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท เอาคร่าวๆก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็เบอร์นี้เลยค่ะ ตามเบอร์นี้เลยนะ จริงๆแล้วร้านนี้เราจะเจอประจำค่ะ เจอประจำที่สุพรรณบุรีแล้วก็สิงห์บุรีค่ะ ถ้าท่านใดสนใจไหม ร้านนี้ก็สามารถโทรสอบถามได้ วันนี้นำไม้มาวางจำหน่ายที่งานเดอะมอลล์โคราชค่ะ โอ้โห อสงไขยดูค่ะ อสงไขยสวยมากเลย
แค่ต้นละสี่ร้อยอ่ะ
อสงไขยไซส์นี้เปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
อ่ะสงไขยต้นนั้นหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบบาท จำนวนที่สวนเรามีเยอะไหมคะ
เออไซส์นั้นยังพอมีค่ะ
พอมีนะ แล้วเก้าทับต้นนี้ล่ะคะ เก้าทับต้นนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
เก้าทับต้นนั้นสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท อืม ราคายังได้อยู่นะ อสงไขยสวยๆ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปที่ไหนก็เจอกันมาไกลมากเลย แล้วมาดูร้านนี้ค่ะ มาดูร้านนี้ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว ประกายดาวต้นนี้นำมาเปิดราคาหรือว่ามาวางโชว์คะเนี่ย เปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
ราคาค่ะเขาบอกว่าเปิดราคา
สวยมากเลย ดูไม้ค่ะ ดูไม้ ไม้สวยๆ แล้วส่วนบอนสีร้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนนี้มาจากที่ไหนคะเนี่ย
อ๋ออยู่ที่นี่แหละค่ะ
อยู่โคราชเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ปกติถ้าไม่ได้มาเปิดบูธที่นี่นำไม้ไปวางจำหน่ายที่ไหนคะ
ปกติจะไลฟ์สดอย่างเดียวเลย
ไลฟ์สดอย่างเดียว
แล้วก็มีหน้าสวนบ้างคนเข้าไป
อ๋อ โอ้โห ดูไม้ค่ะ ดูไม้ ดูไม้
จากค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเขามีเพลง
ทรัพย์เจริญต้นนี้เปิดราคาไปที่อะไรคะเนี่ย
เป็นของพี่เขาอะค่ะ
อืม
ฝั่งนี้จะเป็นของพี่อีกคนหนึ่ง เจ้าของเขาไม่อยู่
อ๋อทรัพย์เจริญต้นนี้สวยมาก
ได้รับชมแล้ว
และนี่บอนมีชื่อไหมคะ
อันนี้คือโดโรธีค่ะไม้ใหม่
เป็นไม้ใหม่ไม้ใหม่ที่สวนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจดชื่อไปแล้ว
โอ้สวยมากเลยอ่ะบอนใบกลม
ต้นนี้โดนปิดไปแล้วนะ
อันอันนี้เขาเขาเป็นไซส์ top form แบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยจริงเหรอเป็นไม้ top form อย่างนี้นะ
สวย
สวยจังเลยอ่ะใบ
แล้วใบหนามาก
ใบหนาใบดกด้วย
ยังไม่มีความ
ใบดกด้วยสุดยอดเลยพรุ่งนี้นำเข้าประกวดไหมเนี่ยต้นเนี้ย
ต้นนี้ลูกค้าเอาไปแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> เขาฝากไว้
อ๋อลูกค้า เอฟ เรียบร้อยแล้วอืมโอเคค่ะโอเคค่ะ
<laughs> ค่ะ
เลี้ยงต้นไม้ในประเภทต่างๆนั่นเองค่ะ
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาเก็บข้อมูลนะคะเพราะว่าไมค์พอดีมันมีปัญหาอยู่
กันไป
เช็คเช็คไมค์กัน
ในเรื่องของการประกวดสัตว์เลี้ยงค่ะหรือว่าจะเป็นการประกวดพันไม้ด่างต่างๆซึ่งต้องบอกว่าบาง
ต้นนี้ถ้ามันไม่กลางน่าจะสูงได้
นี่นะ
ต้น
อันนี้นะคะหมายถึงหมายถึงถ้าหลอดถ้าหลอดไม่กลางใช่ไหมคะ
ค่ะน่าจะได้
ถ้าปีเขาไม่กลางออกอะได้เลยใช่ไหม
มันก็มีอีกอีกประเภทหนึ่งที่เราส่งได้ดาวรุ่ง
เพราะ ดาวรุ่ง
ใช่ค่ะไม่ต้องค้ำไม่ต้องอะไรแล้วก็ สูงไม่เกินห้านิ้ว
อืม
ตัวนี้น่าจะเข้าอยู่
อ๋อลูกไม้ดาวรุ่งอะนะคะเป็นเป็นรายการพิเศษอะนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
ต้นนี้ก็สวย
นี่ก็สวยอันอันนี้อันนี้ก็ยังไม่มีชื่อเหรอคะ
ป้ายดำ มีชื่อแล้วค่ะ
นี่ชื่ออะไรเอ่ย
แจ้งจดไปแล้วสุขแสนล้านค่ะ
สุขสุข
สุขแสนล้าน
สุขแสนล้านนะอ๋อสุขแสนล้านนะคะ
ล้านค่ะ เป็นบอนใบกลมแล้วก็ป้ายสีดำ
อืม สวยมากสวยมากกลมจนม้วนเลยนะ ใบกลมจนม้วนเลยสุดยอดเลยค่ะ
<laughs>
สุดยอดเลย ดูดิไม้สวยๆวันนี้มีมีบูธบอนสีอยู่อยู่หลายอยู่หลายร้านเหมือนกันนะเนี่ย ไม้แร่ๆทางนั้นเลยค่ะที่เราเห็นเนี่ยสวนสวนอ่าสวนพัดพงแล้วก็สวนคุณวุฒิค่ะไม้ rare item มา มาจากแถวบ้านเราค่ะสวนคุณวุฒินี่ก็อยู่กำแพงแสนแล้วก็ สวนสวนอ่า สวนพัดพงก็อยู่นครปฐมค่ะวันนี้มาจากบ้านเรามาจากนครปฐมสองสวนใหญ่ๆเลยนะนำไม้ออกมาเปิดบูธที่นี่ค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันประกวด น้องขาต้นนี้เขามีชื่ออะไรคะเนี่ย
ตะเมืองครับอันนี้
ต้นนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะ
นะ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อหลวงตาเมืองไซส์อย่างนี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะแต่ถ้าถ้ากระถางสี่ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทอ่า อันนี้อันนี้เทพอัปสราหรือว่าราศีสิงห์เนี่ย
ไม่อ่า
พี่
เทพอัปสรา
พี่ไม่เคยทักเขาถูกไง
อืมเทพอัปสราเทพอัปสราใช่อันนี้เทพอัปสรา
พี่ เทพอัปสรานะ อ่าอันนี้เทพอัปสราด่างแบบโหดมากเลยอ่ะด่างสวยมากเลยมาแล้วมาแล้วถ้วยพระราชทาน
ใช่อันนี้
และตอนนี้นะคะขบวนทหารอัญเชิญถ้วยพระราชทานเข้าสู่บริเวณสถานที่จัดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญวิสิทธิ์วังคีรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาอัญเชิญถ้วยขึ้นวางประจำแท่นและเปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ
ใครเนาะจะจะได้เป็นเจ้าของถ้วยพระราชทานเหล่านี้ค่ะ
สำหรับถ้วยใบแรกนะคะท่านจะอัญเชิญค่ะวางประจำแท่นหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ และเป็นอันเสร็จพิธีนะคะในส่วนของการอัญเชิญถ้วยประจำขึ้นแท่นรวมถึงค่ะเปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ
จะมอบให้โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมา ในโอกาสนี้กระผมขอขอบคุณบริษัทเมืองทองจำกัด ให้การสนับสนุนสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้
จากค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะเจ้าของผลงานเพลงคำสัญญาที่ชานุมาตรค่ะจะมามอบความสุขมอบเสียงเพราะๆค่ะให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึง
ท่านรองผู้ว่าแล้วก็เฮียร้าน ร้านแคคตัสเยอะจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเดินต่อกันค่ะ
เที่ยวฝั่งใหญ่เนี่ย
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย อุ้ยทำไมจับจัดเป็นช่อสวยจังเลยอ๋อพี่ก็มองว่าเป็นดอกอะไร อ๋อ เป็นไม้กราฟใช่ไหมคะก็คือตระกูลแคคตัสใช่ไหมคะ อ๋อ อุ้ยเข้าใจทำจังเลยอะ ทำเป็นช่อเป็นช่อ อ๋อแล้วราคาเบาด้วยค่ะดูราคาค่ะ ราคาห้าสิบบาทแล้วก็เก้าสิบเก้าบาทค่ะดู แล้วดูด้านล่างสีสวยๆอย่างนั้นเลย อุ้ยเข้าใจทำมาก นี่ค่ะ อ๋อ จัดเป็นช่อๆ นี่ดู เก้าสิบเก้า บาทค่ะ จัดไว้เป็นช่อๆเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือไม้อะไรคะเนี่ย กิ่งละสิบบาท อืม อืม อันนี้ หนึ่งพัน บาท ร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท นี่ สองร้อย บาท มีจำหน่ายหินด้วย แต่นี่สิทำให้ตะลึงมากเลย บุษราคัม โอเคนะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อกับ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ